เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขายดีเกมบริการขายดีเกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อดีราคาร้อนพร้อมจบราคาสวยๆระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับเพจจริงจะไปทักหาใครก่อนเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 72,000 คนขึ้นไปเพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับตามที่น้องๆเรียกร้องมาเลยนะครับก็คือวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนวิธีการนะครับผม สอนวิธีการนะครับแกล้งแบนนะครับผม พวกที่นะครับพวกที่ใช้ยังไงอะใช้ช่องโหว่ของนะครับเล่นในคอมนะครับก็คือเป็นปั้มดาว 4v4 นั่นเองนะครับปั้มดาว 4v4 นะครับพี่จะมาอธิบายว่าเขาปั๊มยังไงนะครับผมนะแล้วก็วิธีการส่งเรื่องแบนเจมเนี่ยทำยังไงนะครับวันนี้บอกเลยว่า สอนง่ายๆละเอียดแน่นอนนะครับใครที่อยากรู้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการแกล้งแบนนะครับผม โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอพามาดูในส่วน กิจกรรมกันก่อนนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็มีไม่กี่อย่างหรอกก็จะมีกิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีนะครับการันตีไอเทมนั่นเองนะครับก็จะเป็นตรงนี้นี่นะครับสกายวิงนะครับพร้อมกับท่าทางนะครับโอ้โหโคตรเท่ นะครับสามารถบินในเกาะรอได้ด้วยนะครับสำหรับสกายวิงตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดเก่านะครับนี่นะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมอะไรนะพี่ดูก่อนนะครับผมต้องมาดูในส่วนร้านค้าถึงจะเห็นชัดๆนะครับอันนี้ แล้วก็จะมีสกายวิงนะครับเติมครบ 499 เพชรนะครับรับไปเลยในส่วนสกายวิงเฮ้ยไม่ใช่ส่วนสกายวิงเคียวพี่พูดผิดนะครับนี่เป็นเคียวตัวนี้นะครับเคียวคริสต์มาสนั่นเองนะครับนี่อย่างเท่ นะครับผมพี่ถืออยู่หรือเปล่าวะ เคียวพี่ถืออยู่หรือเปล่าพี่ถืออยู่ประมาณนี้เลยเห็นไหมนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับส่วนชุดที่พี่ใส่อยู่น่าจะเข้ามาคืนนี้นะครับเห็น GM ได้ น่าจะกำลังรีวิวหรือเปล่านะครับในส่วนช่อง YouTube นะครับจะอัปเดตเข้ามาในส่วนร้านค้าลดราคา 90% นั่นเองนะครับก็รอกันได้เลยนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกงล้อนะครับกงล้อวงล้อมหัศจรรย์นั่นเองนะครับมี skin ปืน MP5 นะครับมีเพชร999 เพชรนะครับแล้วก็จะมีเพชร99 เพชรกับชุดใหม่นั่นเองนะครับบอกเลยว่าถือด้วยกันเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับสำหรับชุดตัวนี้แล้วก็ skin ปืนนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับก็มีเหมือนกันนะครับนี่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็น กิจกรรมตัวนี้เขาดาวข้ามปีนะครับรับของรับฟรีไอเทมนั่นเองนะครับก็จะมีลายเพนหน้าตัวนี้โอ้บอกเลยว่าเท่จัดๆนี่น่ากลัวปะ <laughs> แล้วก็จะมีรูปปั้นตัวนี้นะครับนี่นะครับผมล็อกอินครบ4วันนะครับรับฟรีๆไปเลยในส่วนนี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าคืนนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมรับตัวละครฟรีๆยกเซิร์ฟด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้อีกเหมือนเดิมนะครับมาตอนไหนลงตอนนั้นนะครับรอกันได้เลยครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ สำหรับเรื่องนะครับการปั๊มดาว 4v4 เนี่ยเขาปั๊มยังไงนะครับพี่ต้องขอบอกก่อนนะครับที่พี่มาทำคลิปนี้ก็คือพี่ทำคลิปถึงคนที่นะครับกำลังแบบยังไงใช้ช่องโหว่นะครับในส่วนการเล่นคอมเนี่ยนะครับมาเป็นช่องทางการปั๊มดาวนั่นเองพี่ไม่ได้ว่าคนที่ทำถูกต้องนะครับคนที่ทำถูกต้องก็ แล้วไปนะครับพี่มาบอกสำหรับคนที่กำลังคิดจะทำแบบไม่ถูกวิธีอยู่นั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขออธิบายก่อนว่านะครับการ ทำเนี่ยทำยังไงครับคือเขาเนี่ยนะครับจะสร้าง ยังไงวะรหัสไก่ขึ้นมานะครับผมอีก3ตัวนะครับอีก3ตัวนะครับส่วนฝั่งเขาเนี่ย4ตัวก็จะเป็นแบบ ทีมของเขาเลยนะครับผมอ่ะพี่จะขอยกตัวอย่างแบบฝั่ง A ฝั่ง B นะครับฝั่ง A เนี่ยเขาจะเอาทีมไก่นะครับกดเข้าไปพร้อมกันนะครับพร้อมกับทีม B 4คนเนี่ยกดเข้าไปพร้อมกันครับทำไมว่างอีกคนนึงฝั่ง A นะครับก็คือเขาจะให้คนยังไงอ่ะ คนที่หลงเข้ามาเนี่ยอยู่ฝั่ง A นั่นเองนะครับก็จะเป็นการปั๊มนั่นเองนะครับประมาณนี้พี่ไปหาข้อมูลในกลุ่มมาก็เข้าใจประมาณนี้นะครับ อาจจะ ไม่ถูกต้องประการใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยในส่วนนี้นะครับผมนะแต่พี่ไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่าอาจจะโดนแบนได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ส่วนนะครับวิธีการแบนทำยังไงครับผมวิธีการแบนนะครับพี่เนี่ยเป็น creator นะครับพี่ก็ได้สอบถามทีมงานแล้วนะครับผมใครที่เจอแบบที่พี่บอกนะครับสุ่มเข้าไปนะครับเราเป็น1ใน3ทีมนะครับใน1ใน3คนในฝั่ง A ที่พี่บอกไปเมื่อกี้นะครับเราส่งเรื่องมาให้พี่เลยนะครับในเพจ brees channel เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับส่งเรื่องให้พี่ด่วนๆเลยนะครับอาจจะเป็นรูปภาพก็ได้วิดีโอก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะ ทำเรื่องส่งทีมงานให้นะครับจะได้รวดเร็วนะครับสำหรับวิธีการแกล้งแบนนะครับส่งผ่านพี่ได้เลยนะครับส่งในเพจ brees channel อ่ะนะครับที่พี่ stream ทุกวันนั่นแหละนะครับส่งเรื่องเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ปักหมุดให้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับผมแล้วก็วิธีการแบนวิธีอื่นเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสามารถแบนในตัวเกมก็ได้นะครับในตัวเกมก็จะเป็นในส่วนตรงนี้นะครับเข้ามาที่ประกาศแล้วก็รายงานโปรนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับเราสามารถส่งเรื่อง ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าจะไม่รู้ว่าจะช้าหรือเร็วนะครับแต่ว่าถ้าส่งผ่านพี่เนี่ย ก็คือพี่จะส่งให้แอดมินทีมงาน Garena โดยตรงนั่นเองนะครับก็คือจะไวนั่นเองนะครับถ้าส่งให้พี่นะครับเรื่องจะ ไปได้ไวนะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่จะแบนไวนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการแก้แบนง่ายๆนะครับหรือว่าจะติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า Free Fire ก็ได้นะครับผมได้หมดนะครับได้หมดแต่ว่าพี่แนะนำให้ส่งผ่านพี่ดีกว่านะครับจะได้รวดเร็วไวนะครับพี่จะได้สอบถามข้อมูลน้องๆด้วยว่าไปเจอมายังไงนะครับผมในส่วนการปั๊มดาวนะครับ 4v4 นะครับตอนนี้ 4v4 พี่ พี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากดันแล้วอ่ะมันเหนื่อยนะครับดูดิพี่ตกมา rank bronze เนาะเอ้ยไม่ใช่ rank silver นะครับตกมา rank silver แล้วโอ้โหมันดันยากนะไม่ใช่อะไรมันดันยากขนาด 1v1 ยังดันยากเลยนะครับส่วนมากจะเจอแต่สคริปต์เจอ อะไรอะพวกโปรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนะครับผมจนพี่เหนื่อยไม่อยากดันนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่โกนะครับ 1v1 อ่ะส่วน 4v4 พี่อยู่ silver 3นะครับโอ้โหตกมาจากโก 2 โก 3เรียบร้อยนะครับผมโห โคตรเหนื่อยนะครับดันทีแบบถ้าทีมแบบไม่เก่งพอนะครับแบบดันยากมากๆนะครับสำหรับ 4v4 เนาะนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการ แกล้งแบนนะครับคนที่ปั๊มดาว 4v4 นะครับย้ำว่าคนที่ปั๊มนะครับคนที่ไม่ปั๊มพี่ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงเลยนะครับผมเนาะ นะครับก็ประมาณนี้ย้ำกันอีกรอบนะครับส่งเรื่องในเพจนะครับ brees channel เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะได้ส่งเรื่องให้ทีมงาน Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอหาดูกิจกรรมอื่นก่อนนะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวพี่ขอเช็คดูก่อนนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินสายฟรีนะครับผมอัปเดตอีกทีก็จะเป็นวันที่ 27 นะครับเป็นในส่วนกิจกรรมพิเศษ New Age นั่นเองนะครับที่จะมีชุดผู้หญิงฟรีๆ skin รถ Big Foot ฟรีๆ skin ปืนM60 ถาวรนะครับ skin มิดดาบหัวตัดนะครับถาวรตั๋วรูปโปรไฟล์รูปแบนเนอร์นะครับแล้วก็สำหรับโทเค็นนะครับก็คือจะ drop จากในแผนที่แล้วก็หลังจากจบแมตช์นั่นเองโอ้โหสนุกแน่นอนสำหรับการเก็บโทเค็นบูนั่นเองครับ ส่วนวันที่ 29 นะครับก็จะมี skin ปืนถาวรนะครับนี่นะครับผม AK47 นะครับผมแล้วก็จะมีวันที่ 1 ที่เด็ดเลยนะครับก็คือ login รับ ในส่วนนะครับผึกคิตตันแล้วก็หูเยตินะครับพร้อมกับกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับรุ่นรับเพชร 19,999 เพชรนั่นเองเดี๋ยวพี่มารีวิวให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละนะครับมาสอนวิธีการ แกล้งแบนนะครับผมสำหรับคนที่ปั๊มดาวนะครับ 4v4 นั่นเองนะครับก็คือปั๊มดาว rank 4v4 นั่นเองนะครับใครที่ อยากให้เพื่อนรู้ก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพี่มาสอนรับตัวละครฟรีๆถาวรสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ